สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ ใครกำลังจะซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สี่หก นะครับ ถามบ่อยมากเลย ซื้อมาซ่อมแพงไหม วันนี้มี อี สี่หก นะครับ สองสาม คัน เอารถเข้ามาให้เราทำซื้อมือสองมาเลย เดี๋ยวมาดูครับ วันนี้เราจะซ่อมให้ดูอีกหนึ่งคัน เป็นรถที่เราเก็บงานนะครับ คุณคิดดูนะ ตอนนี้รถขาย สองแสนกว่าบาทนะครับ ขายแสนกว่าบาท เราซ่อมสองบิลนี้ประมาณแสนสามเกือบแสนสี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้แสนกว่าบาทเนี่ยซ่อมอะไรบ้าง ใครได้รถแบบเราอ่ะพร้อมใช้ได้เลย หรือซื้อรถมือสองให้เราซ่อมก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ใครอยากติดต่อซื้อซ่อมหรือจะขายรถก็คิดถึง Know Name เราจะเก็บให้ลูกค้านะครับ อย่างแรกเนาะ ตอนแรกใช้ได้นะ ลูกค้าก่อนหน้ามาหาเรานะครับ กล่องน่าจะพังนะครับ ทำให้สตาร์ทไม่ติดนะ แล้วเขาน่าจะซ่อมผิดวิธีมานะครับ บายพาสกล่องข้างในมา เอาง่ายๆคือ เราแก้กันนานมาก สุดท้ายเจอนะครับ เราเปลี่ยนกล่องนะครับ เปลี่ยนกุญแจ แล้วก็เปลี่ยนระบบกุญแจทั้งหมดนะครับ ใช้งานได้แล้ว หม้อน้ำนะครับ เราเปลี่ยนอันใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระปุกพักน้ำ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาล้างหัวฉีดหัวเทียนนะครับ เราเพิ่งเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ไปให้นะครับ เดี๋ยวมาดู test หกหัวฉีดกัน เราหัวฉีดมา test นะครับ ของ อี สี่หก นะ เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้จะเป็น Shift Speed Test นะ test ดูว่าหัวฉีดอันไหนเสียนะครับ
เหมือน
ฉีดไม่ออกใช่ไหม
ฉีดน้อยอะ
ฉีดน้อย
ฉีดไม่เป็นฝอย
เออเนี่ยดูรู้สึก จริงๆก็เห็นนะครับว่าหัวฉีดนี้จะตันฉีดไม่ปล่อยมากกว่าชาวบ้านเขา เราจัดการถอดไส้เดิมนะครับ ถอดเสร็จนะครับ จัดการต้มทำความสะอาดนะครับ เนี่ยต้มทำความสะอาดก่อนนะ มันจะใช้
หม้อต้มอัลตราโซนิก
ใช่ครับ รถนะครับ สมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยนะครับ เราจัดการเปลี่ยนซีลเครื่องนะครับ แล้วก็อาการตอนแรกมีอาการเคกตรงนี้นะครับ แก๊ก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 เจอเรียบร้อยแล้ว สาเหตุจากตัวนี้นะครับ ปั๊มลมเบรกนะ นี่นะครับ ตัวนี้ใบพัดมันจริงๆมันเป็นตัวปั๊มลมที่พัดเข้าเบรกนะครับ ตัวใบพัดมันน่าจะสีกัน และนี่คุณดูซีลซีลเครื่องนะครับ คือเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว มันถึงอายุของมันอยู่แล้วนะครับ เวลาก่อนที่เราจะทำขายเนี่ย เราจะจัดการเช็คทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ คันนี้สรุปนะที่เปลี่ยนไปนะครับ เราเปลี่ยนกล่องเครื่องนะครับ เปลี่ยนระบบสตาร์ททั้งหมดนะ เนื่องจากว่ากล่องเครื่องเรือนไมล์เสียนะครับ หมดระบบน้ำนะ เปลี่ยนระบบน้ำใหม่นะครับ Air โฟร์ นะ พอดีเรามี Air โฟร์ ตัวซิ่งพอดีนะครับ เราก็เลยเปลี่ยน Air โฟร์ ตัวใหม่ เนี่ยท่อดักอากาศนะครับ เครื่องตอนนี้นิ่งแล้วนะครับ เปลี่ยนซีลนะครับ เปิดฝามาดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ จัดการครบให้หมดเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปจะได้ใช้แบบสบายๆนะครับ อ๋อ พัดลมตัวนี้เรามีเปลี่ยนไปแล้วด้วยนะครับ รถ อี ซี หก นะครับ จริงๆเป็นรถที่ไม่จุกจิกนะ ถ้าจัดการให้มันถูกนะครับ ผมว่าขับดีมากด้วย อี ซี หกสามหนึ่งแปด แล้วนะครับ เราจัดการเรื่องเครื่องนะครับ เรื่องระบบไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาจัดการเรื่องกระจกพับนะครับ อันนี้จะซ่อมกระจกพับทั้งสองฝั่งนะ เขาจัดการแผงประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดการซ่อมกระจกประตูกระจกพับก่อนนะ กระจกมันพับไม่ได้ปรับไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เก็บงานนะครับ ตัวนี้ อี ซี หก นะ ตัวนี้จะเป็นกระจกข้างนะครับ กดแล้วมันไม่พับ สุดท้ายเป็นที่เฟืองแตกนะครับ ส่วนใหญ่ถ้า อี ซี หก น่าจะเป็นเฟืองนะ ที่ช่างดูบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็น ซี เจ็ด อี โอ หก เนี่ยส่วนใหญ่เสื้อจะแตกนะครับ ซึ่งสามารถพับได้นะ สามารถซ่อมได้ ซ่อมประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ต่อข้างนะ ต้องเช็คดูอีกทีว่าถ้ามอเตอร์ไม่เสียนะครับ อะไหล่ อี ซี หก เรานะครับ คันนี้นะ สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ เราทำเนาะ เราเช็คช่วงล่างหมดแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนปีกนกล่างนะครับ ปีกนกซ้ายขวานะครับ ลูกหมากกันโคลงนะ ของใหม่หมดนะครับ ท่อยางนี้ ท่อไหนไม่ดีเราจัดการเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ท่อน้ำล่างนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจัดการเรื่องเครื่องจัดการหมดแล้วนะครับ เครื่องระบบไฟจัดการให้หมด เดี๋ยวเขากำลังเช็คอยู่นะครับเนี่ย หรือช่วงล่างเก่าออกนะครับ โช้คอันนี้ดีอยู่แล้วเนาะ เป็นโช้คซิ่งอยู่แล้วนะครับ ซาชอยู่แล้วนะ
ตอนนี้ทางอู่ก็เหลือพ่นเตรียมพ่นสีจริงตัวรถแล้วนะครับ เก็บพื้นเรียบร้อยก็คือพวกคิ้วต่างๆนะครับ เราทำกลับเดิมนะฮะพวกคิ้วคิ้วตรงนี้ฮะที่เป็นอ่า Kevlar เดิมมา Kevlar เดี๋ยวเราทำสีดำเดิมแล้วก็คิ้วตรงนี้นะฮะเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ทำสีเดิมสีดำเดิมตัวรถนะครับ ฝากระโปรงนะครับ สีที่พองช่างลอกทำใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีเสร็จแล้วสีใหม่จะเป็นยังไงนะครับ
ปีกนกกันโคลงเราจัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ เนี่ยคุณดูสภาพ คุณดูนะ เนี่ย สภาพมันไม่ไหวแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าขับมาได้ยังไงนะเจ้าของเก่า คุณซื้อรถมือสองนะ เชื่อผมถ้าคุณไม่ทำนะครับ มันก็จะสภาพแบบนี้ มันขับแทบจะไม่แทบจะไม่อยู่แล้วนะ แล้วก็อันนี้คือทำไปทำมานะครับ ไหนๆทำแล้วก็จัดการทำให้ใหม่หมดนะครับ โช้คเดิม คุณดูโช้คเดิมเนี่ย หมดอายุหมดแล้วนะครับ เนี่ยน้ำมันรั่วซึมหมดแล้วนะเนี่ยรั่วซึมหมดแล้ว เราจัดการเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยน Bilstein ให้เลยนะ เยอรมันนะครับ ไหนๆจะทำทั้งทีก็ทำให้มันดีไปเลยนะครับ ใครใช้คันนี้นะ บอกเลยว่าคุ้ม ช่วงล่างทำหมดนะครับ โช้คเปลี่ยน เปลี่ยนของใหม่นะ ไม่ซ่อมนะครับ แล้วก็สปริงเป็น เอช แอนด์ อาร์ มาอยู่แล้วนะครับ ลูกหมากเปลี่ยนแล้ว น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูเกียร์ให้นะ ฝัด ฝัดน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ไล่ระบบ หม้อน้ำท่อต่างๆที่เสียเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็กล่องนะครับ คันนี้ก็จัดการเขาเรียกว่าซ่อมกล่องซ่อมกุญแจหมดแล้วนะ รถเก่าๆนะครับ คนซ่อมไม่ถูกสุดท้ายแล้วก็ต้องมาแก้อยู่ดีนะครับ
อันนี้นะครับ เราทำการเปลี่ยนช่วงล่างแล้วนะครับ รื้อออกมาแล้วนะครับ เป็นปีกนกซ้ายขวานะฮะเห็นไหมครับ ลูกยางต่างๆ มันเสื่อมสภาพมันแตกหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกหมากกันโคลงนะครับ เห็นไหมครับ ลูกยางมันบี้หมดแล้วนะครับ ก็คือทำให้อาการรถมันโคลงเคงนะครับ ตอนขับใช้งานนะครับ นี่เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ส่วนท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำอันนี้คืออันเดิมมันเสื่อมสภาพนะครับ เราเบิกใหม่ เส้นใหม่ ส่วนลูกหมากกันโคลงนะฮะอันนี้จะเป็นของใหม่ เดี๋ยวเราทำการใส่ให้อีกทีนะครับ ส่วนโช้คนะครับ โช้คหน้าโช้คหน้าหลังตัวนี้คือเสื่อมสภาพแล้วครับ อันนี้จะเป็นโช้คเดิมของรถนะครับ ตอนนี้โช้คมันตายแล้วนะครับ แล้วก็ เบ้าโช้คนะครับ เบ้าโช้คแตกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของใหม่เรานะครับ เราเปลี่ยน จัดการให้เป็นของใหม่ ทุกอย่างอันนี้จะเป็นดิวสตาร์นะครับ สีดำเดิม เบ้าโช้คใหม่นะครับ มาดูกันนะครับ ตอนเรา service เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างแล้ว feeling รถจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ
ตอนนี้ช่างจัดการใส่โช้คใหม่นะครับ นะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทำช่วงล่างใหม่หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะจัดการใส่ล้อนะครับเดี๋ยวจะไปทดลองขับกันดูนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงล่างเขากำลัง จะทดสอบขับแล้วเดี๋ยวจะเอาไปตั้งศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้เราเปลี่ยนทั้งโช้คหน้าโช้คหลัง อันนี้เป็น Bilstein นะของเยอรมันแท้ทั้งคู่นะครับ ช่วงล่างคันนี้ถือว่าเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครบเลย ท่อนะครับเขาก็มีทำมาใหม่ออกท่อคู่มานะครับ สำหรับใครอยากไปแต่งต่อนะทรงนี้คือได้เลยนะครับ เก็บงานภายในต่อนะครับ รถคันละแสนกว่าบาทสองแสนนะแต่เราเก็บเหมือนรถ ราคาแพงๆทั่วไปเลยนะครับ เบาะเราทำใหม่ให้หมดเลยนะครับเนี่ยหุ้มให้ทั้งคันนะ อันนี้คือข้างหลังนะครับคู่หน้าเราจัดการหุ้มให้ใหม่หมดแล้วนะ เนี่ยเราถอดออกมานะครับ เช็คสภาพนะครับ แล้วก็อันนี้ เนี่ยหนังใหม่หมดเลยนะครับ พวงมาลัย เอ็ม แล้วก็จัดการหุ้มใหม่นะครับใครได้คันนี้ไปเนี่ยสวยเลย หุ้มให้เหมือนใหม่เลยนะครับเพราะโดยรวมสภาพรถคันนี้มันสวยอยู่แล้วเนาะ สีดำนะครับซันรูฟหายากนะ อีกปัญหานะครับสำหรับคนใช้ อี สี่หก คือกุญแจนะ กุญแจนะครับ ค่าใช้จ่าย อันนี้คือระบบกุญแจเขาเสียหมดเลย เราจัดการทำกุญแจใหม่นะครับ ชิปใหม่เนี่ยนี่ปลดล็อกนะครับ ล็อกปลดล็อกทั้งหมดเนี่ยได้เนี่ย ทำอันนี้นะครับ สร้างใหม่คือ สี่พัน นะครับ ถ้าเป็นทรงนี้นะ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้ามีตัวกุญแจอยู่แล้วนะ มาซ่อมนะครับ จริงๆไม่เกิน สองพัน ก็ได้กุญแจแล้วนะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย นะ แล้วแต่ นี่คันนี้สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจ ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับสรุปเราจัดการแก้เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยลองเช็คดู ช่างจัดการไล่นะครับ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ตัวสายไฟในมอเตอร์มัน มัน มันเสียนะครับ จัดการเปลี่ยนชุดสายไฟเรียบร้อย ตอนนี้เปิดปกติเรียบร้อยนะครับ อ่ากระดกขึ้นก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเค